สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนสบายดีตอนดึกพี่น้องตอนนี้เวลาเที่ยงคืนเที่ยงคืนกลัวๆตอนนี้โย่ห้องหมอเลยพี่น้องน้องอนนบอสบายพี่นอ้อ,นนนนองเป็นไข่ก็ทันหันแล้ากระโตสั่นพี่น้องหนาวไข่ขึ้นก็นเลยพามาห้องหมอรอบดึกเลยพี่น้องตอนนี้ก็อยู่อยู่ในห้อง สักยาไปแล้วหนึ่งเข็มเดี๋ยรอบเบิงอาการนี้พี่น้องน้องก็นอนเป็นไข้กระทันหันเลย <c oughs> เป็นได้ไดแค่คะแนนที่สักยาเข้าไปสักยาหนึ่งเข็มพี่น้องไ <c oughs> ตตดลูลมาหอบเดืกเลยก็เลยพอเท่าพามา ไในรถปลาเท่าน่ารถตู้ปลาเท่ากับบอเซพี่น้องมันมีรถที่แรกว่าเอารถจักมาพอดีพอว่าไปลองลองไปหาปลาเท่าเบื้งก่อนนะเพราะว่าหนาวเนาะนนหนาวขึ้นขีรถจักมาเนี่ยโอ้ยแล้วนะบ่มีรถยากก็เนาะโลดได้โลดคะแนนละไรที่โลดตกใจกันเนาะลำบากลูกพอหนาวแต่สั่ง ไงแล้วบ่กับอะไรไหมบอนอนนะเพื่อนเทิ่กับบอนอนน่มือตาจะเลื่อมตาไพดอกไผทั้งหัวบังให้เอาหัวบังไพรนะแล้ก็ได้ตาพากันมาเชียงคืนเลยมาหน่งอหนาชีหอดตอนมาหักเทียงคืนกลัวๆปกงบางแต่ตอนนี้ประมาณน้าชิอยูใบหนึ่งครับ เขาเอินยังให้ฟังไทยเอินเลยทีหนึ่งเนาะทีหนึ่งทีหนึ่งทีสองกันเลยด้วยะเว้นนี้เพิ่นยังลิ้นมันสบายนะลิ้นมันม่วนเนาะเพราะโตกตอนดึกเด็กใครขึ้นแล้วก้าห่อนเพราะมานำกันเหมือฮือนเลยพี่น้องมีแต่น้องลาอยู่เฮือนคนเดียวมอยู่ในมาหมดเลยบลับฉันละก็มือมือตาหน่อยตาใหญ่ เปนเลยไป่งเียแ่แ,แ่ลแงแุงไปสายอะลุงมาลุงมาพอเท่าอนังก็ได้เป็น้องนะปัดเขา่าเป็นไดีนี่จเป็นองไหมพวกแม่ได้เป็นไข่จุกเสินเป็นบัดเดียว ตกใจข้างในพลังเห็ดในกระบืเธ okay. like okay. mm ่อเขยนไปปลุกออแม่เลยปลุกอีแม่อีเพาะเลยตอนนั้นบจากเนี่ยเสีเห็ดว่าเชีรถจักออกอว่าเชเยรถจักขี่รถจักมาขิดบุรทันแม่ขี่รถจักมาเนี่แห้งกระแทงเนาะนนสบัดเลย เดี๋ยวเรตู้พระเถ้ามาสงองเถ้าพันนอนอยู่ในเลยเพื่อนเนาะบอกมาเลยวันนี้ตอนลาซาบุเนี่ยวยันอยากหลบกวนพันให้พันรนพักผ่อนกันว่าตื่นรอบเยอะเลยเพื่อนเอาะไอ้พี่นี่ ทางด้านนี้ก็มีคนออกลูกเม,มื่อกี้นี้เห็นเสียงคือถึกยี่แม่กำลังชิปป้อนอย่าเอา้ายีแม่ก็มาพอดดแม่แม่สบายดีพี่น้องเน่ว่นอาโทรบอกกินกีนพี่น้องลยมาฮอบเด็กเลย สามชิ้นเก่าเกือบซอกเพิว่าเกือบซอกนะฮะขัดมาประท่นนี่ซอกเลยทห้นอนกอันนอนใครขึ้นแหงน้งก,ก,ก,กอ่อนจ๋า มามลูกมามลูกมาม,ม,ม,มดีวไว้เลยนะกินโลกินหวานอยู่น้า <c oughs> น้องนอนท์กินยาแล้วเลยพี่น้อง <c oughs> สักยาไปเข็มหนึ่งเนาะกินสักยาลดไข้แล้วก็กินยาครับไปน้ำ <c oughs> พอมาหอ้องมอลแล้วก็อุ่นใจใช่แค่แน่เน,ะน,นะาะยี่พอกับแม่หลังยี่นอกเบื้อาการล้านส่วนแม่บ่อกลุ่กับน้องสาวกับเมื่องขั้นเมื่อเอาเครื่องเอาผู้พมเป็นยังไงเป่นลมเพราะว่ามือนี้เบื้องสถานการณ์น่านใได้นอนใช่เน,นาะเบื้องอาการลูกก็ถ้าว่าใครชี้แจงกับว่าใครขึ้นกับกับเลยเนาะ อิงตามมอแล้วามเามอให้กลับกับกลับใครแน่เลยพี่น้องนิ่งนะรับแเรวในี้รับแล้วเนาะดีไหนวะนั่งไปนะปุกแม่เหมือนกันห้กินนมกงบ่ชาต ที่แรกคิดว่าเพิ่นเพิ่นไห้ธรรมดาแล้เบิ่งกระตัะเพ,ออพิ่นจับเบิ่งไอเคียงฟ้าหอนอะไรไปเนาะแล้วลก็เอาน้ำขามามาเสร็จนาะจุ่มน้ำขามามาเสร็จผลกับไข่แน่แล้วก็บพื้นภาพของหมอฮึยังเป็นลิ้นปกติว่างแรกนั่กนก็หยอกไก่แม่ดังขับเพื่อนพ <c oughs> อเด็กๆมาแล้วพันเป็นไข่เบิดเดียวไปเน้าะทีแหละพี่น,อน้นนนองมีลูกน้อย ต้องระวังด้วยพี่น้องเด้อวัวแตเ่เล็กนอ้อยนผู้ใหญ่คือกันพี่น้องอักษาสุขภาพเลยเมียนอากาศเปลี่ยนาาเปลี่ยนเป็นบ่อยเป็นตะยานอย่งนี้มีโควิดเข้ามาเนะาะแหงเราแวงเป็นวัดนึงกับเราแวงไง เอายังมาแม่นี่ทุกอย่างพรผมเอาไว้มาตุ้มให้นอนเอาน้ามากินนะเอาเจ้าด้วยค่ะเวลาเจาด้วยไปแแพ่เสร็จงาตลอดมากระทันหันไปนองไล้แพ้ยังบุญเอาเอาส่งด้วยไปน้องสุด สุดนะครับากลัะทมังมาแบบตกใจนะพี่อนเนาพอจนปวดใจเนี่ยชีสเห็ดเอารถออกได้ไหมฮะเอารถออกมาทางแนเจักออกมาว่าสิคีรรจักนะได้ไหมได้ขียดป้องอันนีพอดีพาลงมาเพราะว่าเอาไปหาปาเท้าเราตู้ปะเท้าไปเนาะกระบอกเดียโอ้ยผัวแห้ง นนคลิปนี้ก็สิได้ล่าพ่อแม่พี่น้องไปก่อน,นเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก็นลังใจพี่น้องขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปพี่น้องขอบคุณที่บ่าขหามโฆษณา คุณนาะจคา,จาด้เข้ามาเบิร,ร์กฟากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง,น,องอน้องอานรัชนนดกพี่น้องผ่าช่อง,น,องอน้องอานรันได้พี่น้องเด้อน้องอานรัชชนนลพี่น้องสวัสดีจ้าสบายดีจ้าแล้ว